เจตจำนงแท้จริงเราไม่ได้ลงมาเล่นเกมมายา แต่เราลงมาเพื่อเปลี่ยนมัน เปลี่ยนความเชื่อให้เป็นความรู้หรือปัญญาการออกจากเกมได้นั้นเราต้องยกกฎมัน ซึ่งก็คือการยกจิตขึ้นโดยรู้เท่าทันเกมและออกแบบเกมใหม่ ด้วยการขยายตัวตนใหม่ที่เป็นรักไร้จำกัด ฉันสามารถเอาตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าในเวอร์ชันที่สูงส่งมาลงเล่นได้มามอบความรักให้แก่ทุกคนที่ขาดแคลนได้ ฉันรู้แล้วว่าฉันเป็นใคร ฉันจึงเอาตัวตนที่สูงส่งลงมาเล่นนี่คือการเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสในการวิวัฒนาคืนค่าเดิม ฉันให้แสงแห่งรักนำความจริงจากหัวใจมาสู่ฉันนี่คือการตื่นคืนของพระเจ้าภายในฉันที่เป็นอิสระความจริงไม่มีใครมาจำกัดอิสระในตัวฉันได้เลย ฉันจึงรู้ว่าชีวิตเราดีได้เสมอตามที่เรายอมให้มันเป็นดีและแค่ไหนก็ได้ อยู่ที่เรายอมให้มันเป็น ฉันไม่ได้มาอยู่ในโลกเพื่อแสวงหาความสุข แต่ฉันอยู่เพื่อมีสติรู้สึกตัวในการกลับสู่พระเจ้าภายในเพราะมันไม่เคยมีสุขทุกที่ถาวรในโลกมายาแห่งจิตฉันรู้จักจัดการกับทุกพลังงานในตนเองนั่นคือการคืนค่าคนรอบข้างฉันนั่นแหละคือกระจกสะท้อนให้ฉันมองเห็นตนเองแม้เขาแสดงว่าไม่น่ารักฉันก็มองเห็นความงามในตัวเขาได้นี่คือพระเจ้าที่แท้จริงจะไม่ลงเล่นเอง แต่เป็นผู้เขียนเกมเองเปลี่ยนเกมมายาเองบริหารจัดการเกมเองโดยใช้ความตระหนักรู้ภายในเขียนโปรแกรมเองเพราะฉันรู้ว่าทุกอย่างไม่มีอะไรจริงเลยฉันจึงไม่ใช้อารมณ์หรือเหตุผลแต่ฉันออกจากกรงขังมายาด้วยความเข้าใจความจริงในโลกแห่งจิตพลิกนี่คือตัวตนนั้นศักดิ์สิทธิ์ภายในฉันที่เรียกว่าพุทธะเดินดิน ฉันจึงเอาตัวตนที่สูงส่งลงมาเล่นนี่คือการเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสในการวิวัฒนาคืนค่าเดิม ฉันให้แสงแห่งรักและความจริงจากหัวใจมาสู่ฉันนี่คือการเกิดขึ้นของพระเจ้าภายในฉันที่เป็นอิสระความจริงไม่มีใครมาจำกัดอิสระในตัวฉันได้เลย ฉันจึงรู้ว่าชีวิตเราดีได้เสมอตอนที่เรายอมให้มันเป็นดีและแค่ไหนก็ได้ อยู่ที่เรายอมให้มันเป็นฉันไม่ได้มาอยู่ในโลกเพื่อแสวงหาความสุขแต่ฉันอยู่เพื่อมีสติรู้สึกตัวในการกลับสู่พระเจ้าภายในเพราะมันไม่เคยมีสุขทุกที่ถาวรในโลกมายาแห่งจิตวิ ฉันรู้จักการกระทบพลังงานในตนเองนั่นคือการคืนค่า คนรอบข้างฉันนั่นแหละคือกระจกสะท้อนให้ฉันมองเห็นตนเอง แม้เขาแสดงว่าไม่น่ารัก ฉันก็มองเห็นความงามในตัวเขาได้